Soul After Six Soul Story ถือเป็นโอกาสดีขอเปิดตัว Soul After Six Family ที่รวมเพื่อนๆนักดนตรีฝีมือคุณภาพ ที่มีใจรักในจังหวะเพลงโซลเหมือนกันพวกเราดีใจและตั้งใจมากในคอนเสิร์ตครั้งนี้ แน่นอนเพลงเราอยู่ในยุค เก้าสิบ ผมคงนำเอาบทเพลงที่ทุกคนชื่นชอบนำมาเรียบเรียงใหม่ ให้ทันสมัยทันยุคปัจจุบัน แต่ยังคงความเป็นวิญญาณเพลงโซล ตอนนี้เรียกว่าเลือกเพลงที่อยากร้องให้ทุกคนฟังเยอะมากๆสำหรับความพิเศษกับศิลปินรับเชิญสายดีว่าตัวแม่นก เค พี เอ็น และก็ยังมีการเสริมใส่พลังเสียง พลังเสียงร้องในคอนเสิร์ตครั้งนี้รับรองไม่ผิดหวังแน่นอน โดยท่านบิ๊กสรุตได้กล่าวทิ้งท้ายไว้ โดยมินิคอนเสิร์ตเรียกน้ำย่อยก่อนวันแสดงจริงกับ Soul After Six Family เหล่านักดนตรีฝีมือดีขนเพลงฮิตมาร้องให้ฟังสดๆ จนมาถึงเพลงฮิตตลอดกาลก้อนหินละเมอ และปิดท้ายในงานแถลงข่าวคอนเสิร์ตครั้งนี้สำหรับ Soul After Six Soul Story Concert จะจัดขึ้นในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ PHENIX ประตูน้ำแกรนด์บอลรูมชั้น ห้า เริ่มแสดงเวลา สิบห้านาฬิกาซื้อบัตรได้แล้วตั้งแต่วันนี้ที่ Get Major
ก็น่าจะเป็น ถึงเวลาที่ที่ หลายคนอยากให้มีมั้งครับ คือในในความเป็น Soul After Six วงเดียวเนี่ยมันก็เราเราก็ยังทำอะไรมากไม่ได้นะครับ แต่ว่าก็ต้องขอบคุณทางผู้จัดครับ แล้วก็เอ่อทางเอ่ออีกหลาย ๆ ฝ่ายที่ที่เห็นเห็นความสำคัญของวง แล้วก็ เรียกวงเรามาเล่นมาเล่นเป็นคอนเสิร์ตมาเป็น Soul After Six Story ครับ
ก็ อันนี้ต้องต้องบอกเลยว่าถือว่าเป็นเกียรติอย่างมากนะครับของ เอ ดับเบิลยู ซี แล้วก็ PHENIX นะครับ เราเลือก Soul Six เพราะว่า โซเนี่ยเป็นตำนานอยู่แล้ว นะครับ ก็มีแฟนเพลงที่คอยติดตามอยู่ ผมเองเนี่ยก็ได้ติดตามเพจ Soul After Six มาตลอด ก็มีแฟนคลับอยู่ประมาณ สองแสน กว่าคนเลย
ครับ
นะครับ ก็ คิดว่าเราน่าจะมีศิลปินดีๆ ที่เป็นตำนานนะครับ ที่ทุกคนอยากจะฟังมาจัดที่นี่ เพราะว่า PHENIX เราเองเนี่ยเราพร้อมมากนะครับ เราทำแกรนด์บอลรูมสำหรับไว้รองรับการจัดคอนเสิร์ตโดยเฉพาะที่ผ่านมาเนี่ยเราจัดคอนเสิร์ตต่างประเทศสองครั้ง นะครับ แล้วก็รู้สึกว่า ถ้าจะไม่ผิดของ Soul After Six จะเป็นคอนเสิร์ตแรกที่เป็น
วงวงไทยวง
เป็นวงไทย
วงไทยใช่ครับวงแรก
วงไทยวงแรก
ครับผม
แล้วก็ จะได้สัมผัสกับบรรยากาศของฮอลล์เรานะครับ ที่มีความอลังการอันนี้มั่นใจ แล้วก็ระบบแสงสีเสียงที่ทุกคนจะต้องตะลึงแน่นอนว่า มีความยิ่งใหญ่นะครับ เพราะว่าเราใช้มาตรฐานระดับโลกนะครับ เรามีทางทีมแจ็คซาวที่เป็น consult เรานะฮะวางระบบแสงสีเสียงทั้งหมดในฮอลล์นี้นะครับ ใช่ครับ เรามั่นใจว่าเราพร้อมมากๆ แล้วก็ตอบโจทย์ คือฮอลล์ของเราเนี่ยประมาณ สองพันห้าร้อย ตารางเมตร เรา ไม่ได้ใหญ่มากแล้วก็ไม่ได้เล็ก ผมว่าไซส์ประมาณนี้สำหรับแฟนคลับ ยิ่งของ Soul After Six เนี่ยผมว่ารองรับได้นะฮะ เราก็ยังมีโซน วี ไอ พี ที่เป็น balcony นะครับสำหรับ วี ไอ พี จริงๆ ที่ต้องการความเป็น private ส่วนตัวนะครับ แล้วก็ ในทุกๆคอนเสิร์ตเนี่ยเราก็จะ pairing กับอาหารที่เรามีอาหาร เอ่อคือด้วยความที่ PHENIX เนี่ย เราเป็นศูนย์กลางทางด้านอาหาร เราเป็น food wholesale hub เราเป็นศูนย์รวมความอร่อยที่อยู่ใจกลางเมืองย่านประตูน้ำซึ่ง เป็นย่านที่นักท่องเที่ยวเยอะนะครับ เป็นย่านธุรกิจที่สำคัญของกรุงเทพมหานคร แล้วก็ด้วยความที่เราเอง เป็นตำนานของตึกนี้นะฮะ เราก็ยินดีที่ที่จะต้อนรับทุกๆท่านนะครับ แล้วเราคิดว่าเราพร้อมนะครับ
อ๋อก็
การต้อนรับตัวทุกปี
ก็ก็ก็ความสนุกครับ
อ่าฮะ
เป็นความสนุกครับ เราได้เจอกับพี่ๆนักดนตรีใน Soul After Six Family นะครับอ่า Soul After Six ไม่ได้มีแค่เราสองคนนะครับ เรายังมีทีมงานเบื้องหลังอีกเยอะเยอะแยะมากมายนะครับที่จะที่จะอ่านำเสนอดนตรีออกไปกับเรา ก็เนี่ยแหละครับได้มาเจอกันมีมีความรู้สึก happy ครับ ทุกๆคนเฝ้ารอคอนเสิร์ตครั้งนี้อยู่ครับ
มีการเตรียมความพร้อมกันยังไงฮะในการที่จะแบบกลับ
ซ้อมซ้อมกันหนักมากครับ ซ้อมกันหนักทำการบ้านกันหนักมากครับ ทั้งเพลงของพวกเราเอง แล้วเพลงของน้องนกที่เป็นแขกรับเชิญด้วยครับ
อ่าฮะ
ถ้าถ้าเป็นเรื่องการทำเพลงเนี่ยเรา rearrange เพลงของพวกเราใหม่พอสมควรเลยนะครับ แล้วก็แล้วก็เพลงช้ามาทำเป็นเพลงเร็ว เพลงเร็วมาทำเป็นเพลงกลาง
มาทำเพลงช้า
อะไรอย่างเงี้ยครับ
คือมีการ arrange เพลงใหม่มาเลย
มาทำเป็นแจ๊สมาทำครั้งนี้ทุกคนอาจจะได้เห็น Soul After Six ที่เล่นเพลงโซลแต่หันไป นำเสนอเพลงแจ๊สบ้างเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยครับมันมีมีความหลากหลายมากๆครับแล้วแล้วแล้วแขกรับเชิญของพวกเรา
อืมอืม
อืม
นี่คือคือเป็น
โอ้โห
ถือว่าเป็นเป็นตำนานของของการร้องเพลงแบบดีว่า
แต่เขายังไม่แก่นะเป็นตำนานแล้วเหรอ
เป็นได
ทำทำไมทำ
้
น้องเขายังเป็นน้องเราอยู่เลยนะ
ไมคิดว่าแขกรับเชิญคนนี้เป็นตำนานเป็น
ใช่เพราะเพราะอ่าผมดูที่เนื้อเสียง
ครับ
ดูที่เนื้อเสียงดูที่พลังเสียง
อืม
นะครับคิดคิดว่าคิดว่า
ก็ถือว่าเป็นดีว่าคนหนึ่งเป็นเป็นเป็นดีว่าคนหนึ่งสำหรับสำหรับวงการเพลงไทยที่เป็นนักร้องหญิงนะครับแล้วก็
อ่า ใช่
ผมว่านกอะเขามีพลังที่เขาจะแบบเขาจะถ่ายทอดอะเพราะดนตรีโซลอย่างที่ผมบอกดนตรีโซลมันคือดนตรีของของจิตวิญญาณ
ครับ ครับ
ทุกทุกเครื่องดนตรีที่เล่นมันเล่นออกมาแบบจากข้างในของเราจริงๆอะครับมันเพราะฉะนั้นมันน่าจะส่งเสริมกันแล้วมันน่าจะไปด้วยกันแบบโคตรสนุกเลยอะอ่าครับ
จะมีสักเพลงของ Soul of the Six ที่ให้พี่นกร้อง
อ๋อมีแน่นอนครับ
มีแน่นอนครับมีแน่นอนครับ
มีแน่นอนครับไม่ใช่เพลงเดียวด้วย
ไม่ใช่เพลงเดียวด้วย
อ๋อ
อ่าไม่บอกบอกแค่นี้
ครับ
ให้น้องคุณนกครับเป็นไงฮะกับการคอนเสิร์ตครั้งนี้กับการเป็น guest รับเชิญพิเศษ
ก็ตื่นเต้นค่ะ เพราะว่านกกับ พี่ๆ Soul After Six เนี่ยไม่เคยได้ร่วมงานกันเลยนะคะ แต่ว่าเราเป็นแฟนแฟนเพลงเขาอยู่แล้วคือคอนเสิร์ตครั้งนี้เนี่ยต่อให้นกจะเป็นแค่ผู้ชม
อ่าฮะ
หรือว่าเป็นแขกรับเชิญยังไงนกต้องมาคอนเสิร์ตนี้อยู่แล้วนะคะ
อ่าฮะ
แล้วก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติมากๆ อย่างอย่างที่พี่ๆสองคนบอกไปนะคะว่าเพลงโซลมันมาจากจิตวิญญาณเนาะมันคือมันคือการที่นักดนตรีได้เก่งๆของประเทศนี้ค่ะได้มารวมตัวกันครั้งนี้นกคิดว่าคอนเสิร์ตนี้เป็นคอนเสิร์ตที่ทุกคนไม่ควรพลาดเป็นอย่างยิ่งนะคะ อย่างที่พี่บอกไปว่า คอนเสิร์ตเพลงโซลอ่ะต้องมาฟังสด
อืม
ถึงจะถึงจะแบบว่าถึงถึงใจนะคะโดยเฉพาะโดยเฉพาะที่เรามีสถานที่ที่แบบครบเครื่องขนาดนี้นะคะ
อืม
ใช่ครับ
ไฟแสงสีเสียงเนี่ยคือความขนลุกของคอนเสิร์ตมันจะอยู่ที่ตอนที่มาดูสดเนี่ยแหละค่ะ
ที่ที่เราเล่นไม่ใช่ห้องนี้นะครับ
ค่ะ
อาจจะเป็นหอข้างบน
อยู่ชั้นบนนะครับ นะครับ
เต้นไหม
ก็ทุกครั้งที่เล่นตื่นเต้นหมดอะครับตื่นเต้นหมดแต่ว่า ในความตื่นเต้นเราก็เราก็โตขึ้นนะเราก็แบบโตจากเด็กๆขึ้นมาแล้วอะเป็นแบบเหมือนจะเป็นผู้ใหญ่แล้วแล้วก็ในความตื่นเต้นมันก็มันก็ ปนไปด้วยแบบความ เขาเรียกว่าอะไรอะความความอยากอะ อยากเล่นอยากเจออยากอยากออกไปใช่ใช่ใช่อยากนำเสนอคือ
นำนำเสนอ นะครับ
คือผมอ่ะเอ่อค่อนข้างที่จะผูกพันกับ Soul After Six ไม่ใช่ค่อนข้างแหละผมผูกพันเพราะว่าผมเคยพูดกับปองเสมอว่า ของของพี่ปึ่งด้วยก็ตามที่ที่พี่ปึ่งเกษียณออกไปแล้วบอกว่า Soul After Six มันไม่ใช่วงดนตรีสำหรับผมหรอกมันคือครอบครัว นะครับสำหรับผม Soul After Six คือครอบครัวปองก็คือครอบครัวของผมคนหนึ่งนะครับแล้วก็ทุกครั้งที่เราได้แบบเล่นดนตรีกับครอบครัวเราอะ รวมทั้งพี่ๆนักดนตรีด้วยนะครับมันมันแบบมันเป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆสำหรับผมมันเหมือนแบบผมได้ไปชาร์จแบตอะได้ไปเติมพลังชีวิตตัวเองถ้าพรุ่งนี้กูจะต้องจากโลกนี้ไปฉันก็ไปอย่างสบายใจแล้วอะไรอย่างเงี้ยฉันมีความสุขแล้วครับ
ก็
นี่บอก
ก็
ฮะ
ตื่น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 
อ่าก็ก็ตื่นเต้นครับเอาเอาจริงๆเอาเอาจริงๆตื่นเต้นแต่ว่าแต่ว่าเอ่อหน้าหน้าที่ของผมมันจะเป็นมันผมจะพยายามเรียบเรียงเพลงให้ดีที่สุดด้วยนะครับนะครับเราก็ทำในส่วนของหน้าบ้านและหลังบ้านด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็จริงๆทุกคนก็ทำในส่วนของหน้าบ้านหลังบ้านแหละแต่เพียงแต่ว่าก็ก็
อืม ปองจะเหนื่อยสุด
คือดนตรีโซลอ่ะผมพูดกับพี่บิ๊กอยู่เสมอว่ามันเหมือนการเล่นโยคะ
อืม
มันเหมือนไม่เหนื่อยแต่พอทำเสร็จแล้วมันเหนื่อยเหนื่อย
เหนื่อยเหนื่อย
อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็คิดว่ามันเป็นมันเป็นมันเป็นความเหนื่อยที่มันมีความสุขนะครับ
อืม
อย่างอย่างมันมีหลายเพลงมากของ Soul of the Six เราจะเลือก line up เพลงไงฮะในการนำมานำมาเสิร์ฟนำมาเสนอ
ก่อนอื่นต้อง list ก่อนครับ หมดหมดแทบหมดหน้ากระดาษเลยครับ เพราะว่าเยอะจริงๆ
อือฮะ
Soul After Six เนี่ยนะครับเป็นวงที่มีเพลงของตัวเองเยอะเพราะว่าออกมาแล้วถึง
อือฮะ
สอง อัลบั้มคือ ยี่สิบ เพลง แล้วก็เป็นอัลบั้มที่ cover อีก สิบ เพลง เพราะฉะนั้นใน สามสิบ เพลงเนี่ยเราสามารถหยิบมาเล่นได้หมด
อ่าฮะ
ถ้าถ้าคุยเรื่องลิขสิทธิ์ได้นะครับ <laughs> อะไรอย่างนี้อะไรทำนองนี้เนาะแล้วยังมีเพลงของน้องนกอีกอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ อืม
อืม
ก็ต้องคัดมาครับ
อืม
หัวกะทิ
อ่าฮะ
นะครับ หางเราไม่เอา
อ่า
ครับผมประมาณนั้นครับ
หลายปีแล้วที่จะทำเพลงใหม่สักเพลงไหมฮะถือว่า
มีครับตอนนี้มีอยู่มีอยู่ห้าเพลงนะครับ
คอนเสิร์ต อืมคิดว่าเอามาโชว์
เนี่ย
แต่ว่า
ในคอนเสิร์ตครั้งนี้เลย
อ๋อไม่อาอาจอาจจะเป็นอาจจะเป็น demo ที่แบบสมบูรณ์แบบ พร้อมที่จะเข้าห้องอัดมะรืนนี้ก็ยังได้แต่เพียงแต่ว่าเอ่อจริงไหมอ่ะ
โอ้โห จริงเหรอวะเอาเหรอ
ได้ ผมว่าได้ผมว่าได้ได้ได้ครับ
เอาเหรออ่าอ่าอ่า
ก็แต่ใช่ใช่แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าการการที่เราจะทำเนี่ยเราก็ต้องเราก็ต้องมานั่งคิดอีก เพราะว่าจริง
อืม
ๆ แล้ว Soul After Six Original คือมี สาม คน
อืม
แล้วก็พี่ชายของผมนะฮะเป็นพี่ชายแท้ๆเขาจบการศึกษาไป ประกาศจบว่าครึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยเราเราเราซ้อมดนตรีกันตลอด
เหมือนตั้งไข่ใหม่
เรา ใช่เราหา member คนใหม่แล้วแล้วเราได้มาเรียบร้อยแล้ว
อืม
แล้วก็เราเปลี่ยนนักดนตรีอะไรอย่างเงี้ยอ่ะ ซ้อมมาครึ่งปีช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่พร้อมที่สุดแล้วครับ